อุปสรรคที่ถือว่าเป็นอุปสรรค ที่ที่ค่อนข้าง หนัก เพราะไม่คิดว่าหลักสูตรนี้จะจะหนักขนาดนี้ ก็คุยกับทุกคนว่าเราจะต้องผ่านไปให้ได้ แต่ละคนหนักแต่ละคนเหนื่อยแต่ละคนล้าแต่ละคนท้อคือแต่ทุกคนช่วยช่วยกันหมดผมเข้าใจ ครับ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
เขาต้องการให้เราอดทนครับไม่ไม่อ่อนแอครับ เอ่อให้เราเข้มแข็งเราเป็นทหารเป็นนักรบเป็นผู้นำหน่วยเขาเราก็ต้องอ่อนแอถ้าเกิดเอ้ยเราต้องเข้มแข็งถ้าเกิด เราไม่เข้มแข็งแล้วลูกน้องเราจะอยู่ไง นี่ก็ยังแค่ก้าวแรกครับเหลืออีกสองเดือน
แช่เท้าอะนะน้ำอุ่นนะคะ
ครับ เป็นน้ำอุ่นครับ
ช่วยได้
ถ้ามันไม่แช่มันก็จะแห้งแข็งเลยครับ เล็บนี้พองหมดเลยครับตอนแรกเดินแทบไม่ได้เลยครับอาทิตย์แรกๆ แต่ตอนนี้มันก็ ความชินความชามันเข้าที่แล้ว มันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ฝืนๆนะ มันก็เดินย่องๆเหมือนกันหมดครับเวลาเดินก็เจ็บ แต่บางทีมันถึงเวลาวิ่งก็ต้องวิ่ง
ขั้นแรกคือต้องรักษาดูแลตัวเองไม่ให้แผลติดเชื้อให้แผลหายไวมากที่สุดเลยต้องดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดขั้นที่สองคือเตรียมของไปให้ได้มากที่สุด ยิ่งเตรียมไปได้มากที่สุดเราพร้อมเราจะสบาย ครับและขั้นที่สามก็คือบำรุงร่างกายตัวเอง
เยอะไหมข้างล่าง เงียบ เดินครับ
เตรียมเตรียมเครื่องดื่ม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ
เข้ามาเลยค่ะ
แล้วก็ในท้องนี่
คนที่สองอะค่ะ
เดือนแล้วครับ
แปดเดือนแล้วค่ะ
เดือนแล้ว
ค่ะ
เข้ามาในสภาพแบบนี้นะครับ
ต้องมาเดินอย่างนี้เลย
ผมดูจากที่บ้านพี่ดูจากแฟนดูจากครอบครัวมันก็อยู่สบายอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆไม่ต้องมา ฝึกแบบนี้
ไม่ต้องไปก็ได้ครับ
อืม อะไรมันทำให้พี่ต้อง ไปรับสภาพ อย่างที่เห็นอยู่อย่างเงี้ย
ครับก็คืออย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วอยากจะเอาความรู้มาพัฒนาด้วย
อืม
และที่สำคัญก็เพิ่ง เรียนร่มมา
อืม
คิดว่าตัวเอง น่าจะไปได้
อืม
แต่จริงๆแล้ว มันไม่มันไม่ง่ายที่คิดเลยเพราะว่านี่คือรบพิเศษ
อืม อืม กลับมาเห็นหน้าแฟน
ครับ ก็ชื่นใจครับ
เป็นยังไง ภูมิใจ เห็นสภาพสภาพร่างกายของของแฟนที่
ค่ะ
กลับมานี่
ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี
อืม
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นขนาดนี้
อืม
แต่ไม่เป็นไรถ้าเขาอยากไป
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินที่เขาพูดมาแล้วเห็นนั่ง ซึมอยู่
คือจริงๆแล้วอ่ะ เคยบอกเขาอยู่อะค่ะว่าคือลูกจะคลอดแล้วจะไปดีหรือเปล่าก็คือคุยกัน แต่ว่าสุดท้ายก็คือเขาบอกว่าเขาจะเอาเอาปีกมาฝากลูกอะค่ะ ก็เลยบอกว่าอ่าถ้างั้นก็ไปต่อให้ได้แล้วก็ทำได้สำเร็จ
จากที่ไม่ได้เจอหน้ากัน ช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ เราจะอยู่หรือเติมกำลังใจให้เขายังไงบ้าง
ยังยังคิดไม่ออกเลยแล้ววันนี้มันเป็นวันครบรอบแต่งงานด้วย
อืม อืม
แล้วยังเดี๋ยวต้องถามเขาดูก่อนว่าจะจะไปทานข้าวหรือจะไปไหนยังไงดีเพราะว่าเขาก็ไม่ได้นอนมาหลายวัน
อืม
คงเย็นนี้คงไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะ
อืม ครบรอบวันแต่งงาน
ครบรอบแต่งงานหกปี
อืม
ท่านผู้ชมครับในสนามรบจริงนั้นไม่ได้เหมือนในหนังแอคชั่นฮีโร่นะครับที่มีพระเอกแบบข้ามาคนเดียวได้เพราะฉะนั้นในการฝึกนักรบความเป็นทีมสำคัญมากกว่าการเก่งเพียงคนเดียวนะครับเพราะว่าถึงเวลาก็เหมือนกับที่ท่านผู้ชมหรือว่าผมได้ยินจากปากของครูฝึกนะครับนั่นก็คือข้าศึกไม่มีวันที่จะมาให้ความเมตตาสงสารกับน้ำตาความอ่อนแอหรือว่าความไม่พร้อมของนักรบนะครับ
สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการ สิบสี่ สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆที่จะออกค่ายตอนปิดเทอมที่จะถึงนี้สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการที่สิบสี่ตอนนี้ห้าค่ายค่ายละ ห้าหมื่น บาทก็พร้อมอยู่แล้วครับรีบๆส่งโครงการพร้อมกับหนังสือรับรองจากทางสถาบันเข้ามานะครับ ท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้ารายการคนค้นฅนของเรางดออกอากาศหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่จะติดตามชม คนค้นฅนตอนนักรบพิเศษ RECON หลักสูตรคนเหนือคน ตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนที่สามก็มาติดตามได้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
คนค้นฅนเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม บ่ายสองโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา แค่อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ คนสู้อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปค้นมา คนคุณค่า คนคนคน คนคนคน